ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ สื่อเผยพรีเมียร์ลีกอาจเลื่อนวันกลับมาฟาดแข้งใหม่กันอีกครั้ง สื่อตีข่าวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะกลับมาแข่งใหม่ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ เผยสาเหตุว่านักฟุตบอลความฟิตยังไม่ถึง เสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บ งานนี้แฟนบอลของเมืองผู้ดีอังกฤษอาจจะต้องอดใจรอต่อกันไปอีกนิด หลังจากที่ Daily Mail สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ออกมารายงานข่าวว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ว่าจะกลับมาฟาดแข้งกันได้เมื่อไหร่ ซึ่งก่อนหน้านี้หลังจากที่มีโปรเจกต์ Restart คาดกันว่าจะสามารถกลับมาเตะกันได้อีกครั้งในวันที่ สิบสอง มิถุนายนหรือ สิบเก้า มิถุนายนที่จะถึงนี้ ก่อนหน้านี้แฟนบอลเริ่มที่จะมีความหวังที่จะได้เห็นการฟาดแข้งกลับมาเริ่มต้นกันอีกครั้ง หลังพรีเมียร์ลีกอังกฤษอนุญาตให้ทั้ง ยี่สิบ สโมสรสามารถกลับมารวมกลุ่มซ้อมกันได้แล้ว ทำให้หลายๆทีมต่างก็เรียกนักเตะกลับมาเข้าแคมป์เพื่อฝึกซ้อมกันอย่างคึกคัก อย่างไรก็ตามการซ้อมในลักษณะดังกล่าวเป็นเพียงการซ้อมกลุ่มย่อยเท่านั้น และเป็นการเปิดบอลไปมาตามแผนการรักษาระยะห่างทางสังคม ซึ่งหลายฝ่ายกังวลว่าการซ้อมในลักษณะนั้น อาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้นักเตะกลับมาฟิตสมบูรณ์เต็มร้อย และอาจจะทำให้นักเตะสุ่มเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บ หากต้องกลับมาลงสนามกันในกำหนดการเดิม ซึ่งจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้มีรายงานข่าวออกมาว่า หลายสโมสรเห็นพ้องตรงกันว่าวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน น่าจะเป็นวันที่พร้อมที่สุดที่จะกลับมาแข่งขันกันได้ ซึ่งทางริชาร์ดมาสเตอร์ ประธานบริหารของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ได้ออกมายอมรับแล้วว่า วันที่ สิบสอง มิถุนายน ที่เป็นกำหนดการเดินนั้นสามารถที่จะยืดหยุ่นออกไปได้ โดยในวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ตัวแทนของทั้ง ยี่สิบ สโมสร จะเข้าหารือเพื่อเคาะวันกลับมาแข่งขันกันอย่างเป็นทางการ รวมถึงกำหนดรายละเอียดต่างๆให้แล้วเสร็จ อย่าเพิ่งรีบไปไหน กูรูลูกหนังออกโรงสะกิดอาดามาตาโอเล่ให้อยู่หมาป่าต่ออีกปี ซบหงตอนนี้สำรองแน่นอน ไมเคิลบราวน์กูรูฟุตบอลชื่อดังเชื่อว่า อาดามาตาโอเล่ปีกของวูฟแฮมตันวันเดอร์นั้น จะต้องคิดแต่เรื่องของตัวเองเท่านั้น และมันจะเป็นเรื่องที่โง่มาก ถ้าหากไปสนใจรายงานข่าวที่ว่า ลิเวอร์พูลสนใจที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีม อาดามา ตาโอเล่ย้ายจากมิดเดิลสโบรมายังหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์ในปี สองพันสิบแปด และเจ้าตัวก็กลายเป็นกำลังหลักสำคัญให้กับทีม และทำผลงานออกมาได้อย่างโดดเด่น ทำให้ดาวเตะในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ ได้รับความสนใจจากทั้งหงส์แดงลิเวอร์พูล เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดและเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา โดยเมื่อเร็วๆนี้เอเจนต์ของตาโอเล่ได้ออกมากล่าวยอมรับถึงความสนใจดังกล่าว แต่ก็ยังไม่มีความแน่นอนเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะ ในขณะที่บราวน์เชื่อว่าถ้าหากตัวนักเตะเองมัวแต่สนใจกับข่าว อาจจะทำให้โชว์ฟอร์มการเล่นออกมาได้ไม่ดีเหมือนเดิม โดยส่วนตัวผมคิดว่าเขาน่าจะต้องเล่นกับวูฟแฮมตันอีกสักหนึ่งฤดูกาล เขาจะได้รับโอกาสลงเล่นทุกสัปดาห์ ผมคิดว่าถ้าเขาย้ายไปยังสโมสรอื่น ผมไม่ได้ดูถูกวูฟแฮมตันหรอกนะ แต่เขาอาจจะไม่ได้ลงเล่นมากนัก บราวน์กล่าว ผมคิดว่าเขาสามารถจะลงเล่นเกมทั้งหมดในฤดูกาลได้ในตอนนี้ ฤดูกาลที่แล้วเขายังไม่ได้ลงเล่นทุกสัปดาห์ ดังนั้นสำหรับผมแล้ว ถ้าคุณจะกล่าวถึงสิ่งที่เขาต้องการ ผมจะบอกว่าให้เขาอยู่กับทีมต่อไปอีกหนึ่งปี และนั่นจะเป็นคำแนะนำของผม โดยรายงานข่าวเปิดเผยว่า เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลนั้น ได้แสดงความสนใจในตัวของตาโอเล่ หลังจากที่ซาดิโอมาเน่และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ นักข่าวแฉเจอร์เก้น คล็อปป์แอบเจรจาสายตรงหาแวร์เนอร์แล้ว ราฟาเอล โฮนิกสไตน์ผู้สื่อข่าวของ The Athletic ได้ออกมารายงานว่า เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูล สโมสรจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้แอบมีการพูดคุยผ่านทางวิดีโอคอลกับตีโมแวร์เนอร์ กองหน้าคนเก่งของอาร์เบไลป์ซิกแล้ว ตีโมแวร์เนอร์ กองหน้าของอาร์เบไลป์ซิกกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาแข้งชาวเยอรมนีรายนี้ ตกเป็นข่าวกับหลายๆสโมสร ทั้งในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนี พรีเมียร์ลีกอังกฤษและลาลิกาสเปน โดยเฉพาะกับหงส์แดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่ทั้งสองฝ่ายตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกันอย่างต่อเนื่อง โดยตีโมแวร์เนอร์นั้นมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ราวๆ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ โดยราฟาเอลโฮนิกสไตน์ผู้สื่อข่าวของ The Athletic ได้กล่าวหลังจบเกมที่อาร์เบไลป์ซิก บุกเอาชนะไมน์ได้ ห้า ประตูต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยในนัดนั้นตีโมแวร์เนอร์ทำแฮตทริกได้สำเร็จ ว่ากองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ มีโอกาสที่จะย้ายไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลสูงมาก ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการทำ เพราะตัวแวร์เนอร์เองได้เคยเปิดเผยว่าเขาอยากที่จะย้ายไปที่นั่น และเขาก็พร้อมที่จะย้ายเนื่องจากค่าฉีกสัญญาของเขาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ โดยลิเวอร์พูลนั้นมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะรายนี้มานานแล้ว และได้มีการพบกันผ่านทางวิดีโอคอลระหว่างตัวเขาและเจอร์เก้นคล็อปอย่างน้อยหนึ่งครั้งเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมคิดว่าพวกเขากำลังลังเลในการใช้เงื่อนไข เพราะว่าพวกเขายังไม่ทราบจำนวนเรื่องปัญหาทางการเงินจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และในเดือนหน้าการแข่งขันฟุตบอลก็จะเริ่มกลับมาแล้ว สื่ออิตาลีชี้ ตอนนี้ผีแดงขึ้นแท่งเป็นเต็งจ๋า ซิลตัวคูลิบาลีเหนือหงส์แล้ว สโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นแท่นเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวคาลิดูคูลิบาลีเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเซเนกัลจากนาโปลีในวัย ยี่สิบแปด ปี เพื่อไปร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะรอบที่จะถึงนี้ ตามรายงานจากลาลิพับบิก้าสื่อในประเทศอิตาลี โดยสื่อดังกล่าวได้เปิดเผยว่า สโมสรนาโปลีนั้นกำลังตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ต้องการรายได้จากการขายนักเตะ เพื่อเข้ามาพยุงสถานะการเงินของสโมสร ทำให้พวกเขาจำเป็นจะต้องขายนักเตะคีย์แมนอย่างคาริดูคูลิบาลีออกจากทีม โดยมีปีศาจแดงแสดงท่าทีพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอในระดับที่นาโปลีต้องการ ซึ่งทางลาลิพับบิก้ารวมไปถึงอิลมาติโนสื่อแดนมักกะโรนีได้รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าดีลดังกล่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอาจจะมีมูลค่าเพียง แปดสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น อย่างไรก็ตามมูลค่าของคูลิบาลีนั้นอาจจะยังไม่แน่นอน หลังจากที่อเลริโอ เดลอเรนติส ประธานสโมสรนาโปลีได้เคยตอบปฏิเสธที่จะปล่อยตัวแข้งรายนี้ ที่มีมูลค่าราว เก้าสิบ ล้านปอนด์มาแล้วเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ขณะที่การยุติการแข่งขันชั่วคราวของบรรดาสโมสรในยุโรป ก็ทำให้เหล่าบิ๊กทีมขาดรายได้ จนอาจจะส่งผลกระทบต่อตลาดซื้อขายนักเตะรอบที่จะถึงนี้ นอกจากนั้น เดลี่เมลยังชี้อ้างถึงรายงานสื่อในฝรั่งเศส ที่ระบุว่าทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมง บาร์เซโลนาและเรอัลมาดริด ต่างก็กำลังจับตาดูสถานการณ์ของปราการหลังทีมชาติเซเนกัลอย่างใกล้ชิด แต่ก็เปิดเผยข้อมูลไปในทิศทางเดียวกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้กลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าเขาไปร่วมทัพ ขณะเดียวกันเพื่อนร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษของปีศาจแดงอย่างลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอตสเปอร์ รวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเอง ต่างก็กำลังติดตามความเป็นไปได้ของโคลิบาลีด้วยเช่นกัน แฟนหงส์ชี้ลิเวอร์พูลมีของดีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องซื้อมิดฟิลด์รายใหม่ กองเชียร์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลในโลกออนไลน์ ชี้ว่าไม่จำเป็นจะต้องซื้อมิดฟิลด์ตัวใหม่มาเสริมทีมก็ได้ เพราะลิเวอร์พูลควรจะเอาของดีมาใช้งานได้แล้ว มาโก้กรูยิชกองกลางทีมชาติเซอร์เบีย ได้รับเสียงเชียร์จากแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลในโลกออนไลน์ ให้ย้ายกลับมาโชว์ฝีเท้าในถิ่นแอนฟิลด์ได้แล้ว หลังจากที่ทำผลงานในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีนัดล่าสุด ที่แฮร์ธ่าเบอร์ลิน เปิดบ้านไล่ถล่มยูเนียนเบอร์ลิน สี่ต่อศูนย์ ได้อย่างโดดเด่น จึงอยากให้เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่แห่งถิ่นแอนฟิลด์ลองดึงกองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้กลับมาใช้งานดีกว่า โดยในฤดูกาลนี้นั้น ลิเวอร์พูลยังคงให้แฮร์ธ่าเบอร์ลินยืมตัวกรูยิชไปใช้งานเป็นปีที่สอง และเจ้าตัวก็กลายเป็นนักเตะตัวหลักของทีมหญิงชราไปแล้ว จากการลงสนามไปแล้ว ยี่สิบสอง เกม โดยล่าสุดเจ้าตัวมีสถิติการผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมได้มากถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ จึงมีความคิดเห็นจากเหล่าสาวกเดอะค็อปบนโลกโซเชียลมีเดีย บอกให้ทีมโปรดไม่จำเป็นจะต้องซื้อมิดฟิลด์ตัวใหม่เข้ามาเสริมทัพเหมือนที่เป็นข่าวก็ได้ เพราะสามารถดึงตัวกรูยิชกลับมาใช้งานได้อยู่แล้ว โดยย้อนหลังกลับไปในปี สองพันสิบหก เจอร์เก้นคล็อปกุนซือของหงส์แดงนั้น ได้ลงทุนซื้อกรูยิชมาจากเลสตาเบลเกต เพื่อเข้ามาเสริมทัพเป็นรายแรก เมื่อตอนที่ก้าวเท้าเข้ามาคุมทีมใหม่ๆ แต่กลับปล่อยให้ทีมอื่นๆยืมตัวไปใช้งานแบบต่อเนื่อง และให้ลงสนามรับใช้ลิเวอร์พูลในทุกรายการไปเพียงแค่ สิบสี่ นัดเท่านั้น แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าทีมของเราควรจะดึงตัวมาโก้กรูยิชกลับมาใช้งานในฤดูกาลหน้าหรือเปล่า หรือว่าควรที่จะขายเขาออกจากทีมหรือปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวต่อไป อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละสามรอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ